ข่าวด่วนครับทุกคน งานวันเกิดอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับเรียกได้ว่าคนเนี่ยแห่มาเกือบทั้งอำเภอเลยมั้งครับสำหรับวันนี้ครับทุกคนเรียกได้ว่าเป็นงานยิ่งใหญ่อลังการมากๆครับไม่ว่าจะเป็นเหล่าบรรดา เอฟ ซี บ้านฮักต่างๆครับทุกคนแล้วก็คนในละแวกนั้นนะครับที่มาร่วมอวยพรวันเกิดให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับงานวันเกิดคนดังทั้งทีครับต้องจัดในโรงเรียนกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถแห่สองคันครับทุกคนแล้วก็ไฟแสงสีเสียงจัดเต็มสุดๆนะครับวันนี้บรรยากาศที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศที่สดใสสดชื่นนะครับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งวันนี้น้องก็มาในชุดสีชมพูขาวนะครับแล้วก็มีทางด้านพี่โดมแล้วก็พี่ซีเกมนะครับที่มาเนรมิตลุคในวันเกิดให้กับน้องวันนี้ครับก็ออกมาสวยงามกันเลยทีเดียวครับทุกคนแล้วก็วันนี้เราจะได้เห็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงรับมาลัยเงินแสนอีกแล้วครับทุกคนมาดูซิว่าจะกี่แสนสำหรับวันนี้ครับและมารอดูว่าทางด้านบอสโจยมนินเนี่ยจะมีอะไรเซอร์ไพรส์อุ๋งอิ๋งครับวันนี้ครับทุกคนต้องบอกว่ามี เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยนะครับทุกคนแวะเวียนนะครับไปที่บ้านน้องแล้วก็นำของขวัญไปเซอร์ไพรส์น้องเยอะมากๆกันเลยทีเดียวครับวันนี้มีเจ้าของสวนทุเรียนซึ่งเป็นทางญาติน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนะครับทำเค้กทุเรียนเนี่ยมาให้น้องอุ๋งอิ๋งถึงบ้านกันเลยทีเดียวโอ้โหนะครับทุกคนวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่น้องเนี่ยมีความสุขที่สุดนะครับอุ้มอิมข่าวกระแสก็ต้องขออวยพรนะให้กับอุ๋งอิ๋งเนี่ยมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับแล้วก็ขอให้น้องเป็นที่รักของประชาชนของมวลชนแบบนี้ตลอดไปก็แล้วกันนะครับอ่าแล้วก็วันนี้นะครับทุกคนเราจะได้เห็นบรรยากาศครับที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยฉลองกับแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับโอ้ต้องบอกว่าวันนี้ บ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปหลายหลังกันมากๆเลยนะครับแล้วก็บรรยากาศในโรงเรียนเนี่ยบรรยากาศที่เขาจัดกันคือแบบโอ้โหคนเยอะมากๆครับทุกคนเหมือนงานกาชาดอันนี้คือแฟนคลับ เอฟ ซี บอกว่าวันนี้เหมือนงานกาชาดกันเลยทีเดียวครับรถที่จะเข้าไปทางบ้านน้องเนี่ยแทบจะแบบว่าโอ้โหได้เรียงคันไปเลยอะแบบเป็นรถติดไปเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ถือว่าเป็นงานวันเกิดของคนดังจริงๆนะครับทุกคนสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเมื่อคืนนี้นะครับน้องเนี่ยก็ได้มีการโพสต์เอาไว้บนโซเชียลนะครับเป็นงานวันเกิดของตัวเองเนาะน้องก็นะครับโพสต์เอาไว้บอกว่าขอให้ตัวเองเนี่ยสุขสมหวังนะครับแล้วก็ขอให้ผ่านไปได้ทุกเรื่องนั่นเองครับทุกคนเนาะมีการโพสต์เนี่ยในช่วงเที่ยงคืนกันเลยทีเดียวเมื่อคืนนี้แล้วก็แฟนคลับ เอฟ ซี ก็คือโอ้โหเข้าไปคอมเมนต์กันหลักหมื่นกันเลยทีเดียวครับแล้วก็เป็นทางด้านคนในวงการบันเทิงนะครับเยอะแยะมากมายครับทุกคนที่ได้มีการนะครับเข้าไปแสดงแสดงความคิดเห็นนะแล้วก็เข้าไปอวยพรวันเกิดให้กับน้องนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านพี่ออฟสุรพลนะครับทุกคนน้องเพลงพิมดานะครับแล้วก็มีอีกหลายๆท่านเลยนะครับน้องต้าวหยองนะครับทุกคนแล้วก็โอ้โห อ่ะต้องบอกว่าคนกดไลค์เนี่ย สองหมื่น กว่าคนนะครับทุกคนเนาะไม่ว่าจะเป็นน้องนัทสุรศักดิ์ครับก็ไปอวยพรวันเกิดให้กับน้องอุ๋งอิ๋งนะบอกว่าขอให้หนูเนี่ยเป็นที่รักของแฟนๆตลอดไปรวมถึงอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ด้วยนะครับอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ก็บอกว่าสุขสันต์วันเกิดนะครับน้องสาวคนเก่งนี่นะครับแล้วก็มีทางด้านพี่เบลนิพาดาด้วยเข้าไปแสดงอวยพรวันเกิดให้กับน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะครับทุกคนแล้วก็มีอีกหลากหลายท่านมากเลยคุณใหม่พัชรีก็มานะครับ เยอะมากๆน้องแอมชนทิชานะครับพี่เวียงนฤมลเรียกได้ว่ามาอวยพรกันหมดเลยนะครับและที่สำคัญมีแม่ฮักคนนี้ด้วยซึ่งต้องบอกว่าโพสต์ร่ายยาวมากๆคือแม่หมีภูนั่นเองบอกว่าผ่านเรื่องราวมามากมายจากวัยสิบเจ็ดสู่สิบแปดปีเป็นสาวเต็มตัวแล้วสวยเก่งความสามารถรอบด้านกตัญญูธรรมชาติอ่อนน้อมมีมีครอบครัวที่อบอุ่นน่ารักมีเพื่อนร่วมงานที่อบโอบอ้อมอารีมีผู้สนับสนุนเคียงข้างรักษาฝันนะครับที่ลูกเพียรสร้างมาตั้งใจทำมาจนสำเร็จถึงวันนี้สำหรับแม่คนนี้เฝ้ามองการเติบโตนะครับของเจ้าไปเรื่อยๆแล้วก็ให้กำลังใจอยู่เสมอขอให้ลูกนะครับมีหัวใจที่เข้มแข็งเฝ้ามองลูกอยู่ไกลๆในวันที่เจ้าถึงเส้นชัยนะลูกสาวแม่หมีภู อ่าอันนี้ก็คือเป็นข้อความนะครับที่แม่หมีภูนะครับได้มีการเข้าไปอวยพรวันเกิดให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนะครับแล้วก็มีอีกหลากหลายข้อความครับทุกคนเนาะคนในวงการบันเทิงเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์เยอะมากๆอุ้มอิมก็อาจจะอ่านไม่หมดนะทุกคนเพราะว่าคอมเมนต์เนี่ย โอ้โหเป็นหมื่นคอมเมนต์นะครับทุกคนแฟนคลับ เอฟ ซี คือโอ้โหเข้าไปคอมเมนต์เยอะมากๆก็ถือว่าเป็น งานวันเกิดคนดังจริงนะครับทุกคนรวมถึงพ่อโจด้วยที่ได้มีการโพสต์ซึ้งถึงลูกสาวอุ๋งอิ๋งนะครับบอกว่าลูกก็คือแก้วตาดวงใจของพ่อนี่นะครับเนาะแล้วก็วันนี้มารอติดตามกันว่าบรรยากาศที่พ่อโจเจออุ๋งอิ๋งเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ลูกสาวนะครับนะแล้วก็วันนี้เราจะได้เห็นทางด้านป่าอำนาจนามวงศานะครับแล้วก็ย่าสุภาพแล้วก็อีกหลายๆท่านเลยที่เดินทางไปครับวันนี้ครับทุกคนก็ถือว่าพร้อมหน้าพร้อมตากันช่วงเช้าเขาก็มีการทำบุญที่วัดนะครับแล้วก็ช่วงเย็นนี้ก็จะเป็นการเฉลิมฉลองวันเกิดของซุปเปอร์สตาร์หมอลำอย่างน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับแล้วก็วันเมื่อเช้านี้เรียกได้ว่าเพจดังก็คือตีข่าวกันทั่วบ้านทั่วเมืองกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนเนาะก็ถือว่าเป็นกระแสแล้วก็เป็นไวรัลมากๆคือเลื่อนฟีดไปทางไหนเนี่ยก็มีแต่อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งไปหมดเลยนะครับสำหรับเมื่อเช้านี้นะครับทุกคนแฟนๆก็แห่ร่วมอวยพรวันเกิดให้กับน้องนะครับเนาะอ่ะสำหรับวันนี้นะครับอุ้มอิ่มข่าวกระแสต้องบอกว่ารายงานข่าวกันทั้งวันกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะครับอุ๋งอิ๋งเนี่ยไปทำบุญแล้วก็ช่วงบ่ายมาก็จะเป็นทางด้านป๋าอำนาจนะครับเดินทางมาเจออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่บ้านนะครับแล้วก็มีทางด้าน คุณย่าสุภาพนะที่มาหาหลานสาวแต่เช้าเลยมาร่วมทำบุญครับทุกคนหลายคนตื่นเต้นนะที่ได้มาบ้านน้องนะครับทุกคนแล้วก็ในส่วนของอุ้มอิ้มเองนี่แหละที่ยังไม่มีโอกาสไปบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะก็รอขึ้นบ้านใหม่ทีเดียวเลยดีกว่าเนาะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ก็บ้านของน้องก็ใกล้จะเสร็จแล้วเราจะได้เห็นบรรยากาศในการ built-in ต่างๆครับทุกคนที่ช่างเนี่ยได้ built-in เอาไว้คือสวยงามแล้วก็ใกล้จะได้อยู่กันแล้วแล้วก็อีกบ้านอีก สองสาม หลังครับที่อุ๋งอิ๋งกำลังจะสร้างเอาไว้รองรับแขกนะครับเอาไว้รองรับแฟนคลับ เอฟ ซี เนาะก็รอวันขึ้นบ้านใหม่ทีเดียวกันเลยดีกว่าครับทุกคนที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนก็มารอติดตามกันว่าอุ้มอิมคือหลายคนคอมเมนต์มาเยอะมากๆว่าพี่อุ้มอิมไปไหมพี่อุ้มอิมเมื่อไหร่จะไปบ้านน้องใช่ไหมครับมีโอกาสนั้นแน่นอนครับทุกคนเนาะก็รอขึ้นบ้านใหม่ทีเดียวเลยนะครับเนาะได้เจออุ้มอิมข่าวกระแสที่บ้านหนองคูแน่นอนนะครับนะอ่ะวันนี้ก็ยินดีกับอุ๋งอิ๋งนะครับกับทุกๆเรื่องของน้องนะวันนี้โอ้โหแฟนคลับมากหน้าหลายตานะครับที่นำของขวัญไปให้น้องที่บ้านนะครับทุกคนก็ถือได้ว่าเป็นภาพที่วันนี้ แฟนๆติดตามความเคลื่อนไหวตลอดเลยตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นนะครับแล้วก็เชื่อว่าพรุ่งนี้ก็มารอดูกิจกรรมของน้องต่อเนื่องในวันปิดฤดูกาลต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งคือน้องได้พักจริงๆและปีนี้ถือว่าเป็นปีที่น้องได้พักเร็วกว่าปกติปีที่แล้วก็จะมีการรับงานในผับในอะไรบ้างนะครับทุกคนก็อาจจะแบบว่าทำให้ปิดฤดูกาลช้านะครับช่วงนี้คือบอสโจก็คืองดรับงานเลยให้อุ๋งอิ๋งเนี่ยพักผ่อนเต็มที่นะครับเพื่อที่จะได้แบบว่ามาพักเอาแรงมาออกกำลังกายมาฟื้นฟูร่างกายแล้วก็กลับไปสู้ต่อในฤดูกาลหน้าอย่างที่บอกว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยโอ้โหมีทั้งมีทั้งภาพยนตร์มีทั้งเพลงที่จ่อคิวรออยู่มีทั้งงานพรีเซนเตอร์ต่างๆใดๆเยอะแยะมากมายครับทุกคนก็มารอติดตามผลงานน้องในปีหน้ากันแล้วกันนะครับสำหรับวันเกิดปีนี้อิ่มข่าวกระแสก็ขออวยพรให้น้องในทุกๆคลิปขอให้น้องมีแต่ความสุขนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนครับ